ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บก็ไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทาง YouTube ของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า มาซอยยายจิ๋มเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ตามไปเบิ่งค่ะว่ายายจิ๋มสิเฮ็ดอีหยังสู่พี่สู่น้องกินค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งกันค่ะ หมูสามชั้นค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิมาหมกใส่วุ้นเส้นหรือว่าทางเหนือเพิ่นก็สิเอิ้นว่าแอ๊บ แอ๊บค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเครื่องมันนี่วุ้นเส้นค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันสักก่อนแล้วก็จั่งสิไปหั่นเครื่องตำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอามาหั่นตะไคร้กันค่ะ หั่นตะไคร้ ฮากผักชี ใบบักกูดค่ะพี่น้องเราสิเอาลงไปตำก่อนล่ะค่ะจั่งสิตามด้วยบักพริกกับ หอมแดงค่ะ อ่าตำแล้วแล้ว เฮาก็สิมาปรุงเครื่องปรุงซะก่อนค่ะพี่น้องยายจิ๋มขึ้นหน้าจอไว้ให้เด้อว่างหันยายจิ๋มลืมกด โทรศัพท์ค่ะพี่น้อง ว่ายายจิ๋มใส่หยังไปแน่อ่าหลังจากที่เฮาใส่แล้วคลุกใส่กัน แล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปคลุกใส่หมูค่ะพี่น้อง อ่าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิไปตักใส่หมูคลุกใส่หมูใส่วุ้นเส้นแล้วเฮาก็จั่งสิมา ห่อกันค่ะพี่น้องค่ะ ผักที่สิใส่ผักชีต้นหอมผักอีตูค่ะพี่น้องแล้วก็แครอทจักหน่อยค่ะ อ่ะ มาคลุก วุ้นเส้นกับหมูเครื่องปรุงเข้า กันซะก่อนค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็จั่งสิเอาผักใส่ทีหลังค่ะ อ่ามาห่อกันบัดนี้พี่น้องยายจิ๋มเฮ็ดไว้ เป็นสุดเป็นสุดแล้วค่ะพี่น้องได้หกห่อค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิกระจายให้มันทอๆกันทั้งวุ้นเส้นทั้งหมูค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิหมกกันค่ะ ใส่น้ำนัวจักหน่อยค่ะพี่น้องนะน้ำนัวมันเฮาก็สิหยอดลงหมกเฮาจักหน่อยค่ะหมกละเล็กหมกละน้อยค่ะพี่น้อง น้ำโตน้ำปลาร้านัวนี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะเฮาก็สิมาเก็บใส่ซึ่งไปหนึ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งยายจิ๋มก็น้อยหน่อยได้ซึ่งละสามห่อค่ะพี่น้องค่ะ นะพอพอดีค่ะพี่น้องไป เอาไปตั้งไฟบัดนี้ อ่าสุกแล้วพี่น้องปุ่นน่ะหอมห่วยห่วยขนาดบ่ทันได้แกะเลยพี่น้องอ่ามาแกะใส่จานกันค่ะ แกะใส่จานกันสักก่อนแล้วก็จังสิไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ แอบ หมูใส่วุ้นเส้นค่ะภาษาเหนือ สายอีสานก็ว่าหมกค่ะหมกหมูใส่วุ้นเส้น ยายจิ๋มใส่ขมิ้นนำเด้อค่ะพี่น้อง หน้าตามันก็เลยออกมางามค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มหมก วุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นพี่น้อง พุ่นน่ะหอมหอม แต่ว่ากินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องยายจิ๋มบ่มีข้าวเหนียว หอมพี่น้องหอม อืม ปลาม่วง กรอบเยอะๆพี่น้อง อืม แซ่บ พริกหวาน พริกกระว่านหวาน กระหล่ำกรอบดีดีพี่น้อง กระหล่ำม่วงกันนะ แซ่บ อ่าพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสู่คนค่ะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ